เก่ง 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 ตักใส่อีกน้ำนะ แขนก็ได้
เป็นลูกศิษย์เพิ่นติ
หากพอได้แต่ก่อบ่ เป็นสาบเป็นหยังนี่ได้บ่
นะ
บ่ทองใส เป็นสาบเป็นหยังได้บ่ มาต่อกันอีกพี่น้อง ป้า ตากำลังคั่วบ่นะ
คั่วอะไร คั่วพุงเลยนะ
คั่วแล้วบัดนี้
โอ้ รถนะ
บ่หลายโพดบ่เฮ้ย พอดีนะ
จังหวะเด้อ
ถ้ามันหลายเฮาก็เคี่ยงมาเลยนะพี่ เด้สิผสมเป็นบาดนี้ และคันมันเฮาใส่บางแล้วมันสิแตก คันคนนี่เป็นบ่ว่าอะไร พอได้บ่คนนี่
พอสิได้
เออ
สาเหตุมานะ
เดี๋ยวเรามานี่ทางนี้
คนเข้าไป ดูพอได้เป็นอันสร้างปูนได้อยู่บ่ สร้างผสมปูน
ตัวมันง่ายมันก็ได้อยู่แล้ว มันใหม่ยังว่ายันกบผิด
แม่น คันตัวนี้พอสิได้อยู่ เขี่ยไปทางไหนก็ได้เนาะ
แต่ก็เทื่อผสมบ่เปลี่ยนมันเข้าบ่เข้ากันก็มันบ่ดีได้
คะแนนมันเบิ่งเฮ็ดคือตัวนึง
แห่จักล้อบ่นี่ สองล้อ
สองบ่ เพิ่นว่าสอง สูงกว่าจักติ เนี่ยเขี่ยมาพี่
สูง เออ บ่สูงดอก พอดีเลยท่วมไม้โห มันจัง เฮาเฮ็ดบางแล้วมันแตกได้ เวลาอัน
น้ำมันก็เปื่อยไปนำ
เออ ถึกน้ำมันก็ก้อยก้อนไปนำได้แบบนี้ก็ได้ เป็นยังไงน้องมันคือลำได้เลยแท้ หัวลมหัวหนาวออกเล็กน้อยให้
เป็นผู้อยากให้เด้ เคยให้บ่ให้
โอ้ ผู้ทองใสเฮ็ดเลย เข้าท่าบัด
ว่าทางกระบุนในนอกบุญน่ะ อ๋อ ดีเกินไป
เป็นยาให้
เออ
แม่นุ่งสวมเสื้อมา
โอ้ ต้นบักพริกล้มบ่ได้นี่ฝนเอ้ย นี่ เบี้ยเพชรแล้วล้มนี่ นี่ นี่
ปวดแอว ปวดแอว
เป็นจังได๋บ่ไร
ปวดแอว
ปวดแอว
โดย
ไปแบบนี้ เบิ่งดู ท้องใสเคยอยู่บ่ผสมปูน
โดย
เคยอยู่
โดย
โอ้เฉพาะจังชีตักชีไว้
เนาะเฉพาะจังคือ
เออคือได้ฮะ
ละเอียดได้ทำไรที่หนึ่งบ่เฮียได้
จะเคยบ่เคยไปทำงานภายนี่อยู่บ่
ทำงานก่อสร้างอยู่ไทย
โอ้เค
คนเฮ็ดเป็นอยู่นี้
ยก่อสร้างอยู่ไทย
โดย
ก่อเฮือนก่อหยังนี่ได้บ่
ว่าพอได้อยู่แต่ว่าสิบ่งามคือคนอื่นเขา
โอ้พอได้แต่หักบ่งาม
โดย
เคยไปทำงานก่อสร้างอยู่ไทย
เด้ก็ไปเป็นลูกชิดเพิ่นติ
หากพอได้แต่ก่อบ่เป็นสาบเป็นหยังนี่ได้บ่
งามนะ
บ่ท้องใสเป็นสาบเป็นหยังได้บ่
สาบนะเป็นเลยเคยสาบอยู่
อันนี้แน่ได้กะฉันสิบ่จ้างสร้างได้เฮ็ดเฮือนนี่
เนาะเฮ็ดเองเลยนะ
โอ้
<laughs> เอออันก็เอวยังเป็นนี่สิบ่จ้างสร้างได้
แม่นนะ จังบ่เปลืองงบเนาะ
จ้างก็มีแต่จ้างเบิ่งน้ำเลยก็แล้วแหละเนาะจ้างบ่ไล่เบิ่งก็แล้วแหละเนาะบ่ไล่
โอ้ยบ่เอาได้ตัวนี้
เฮาก็บ่เป็นคือกันติ
บ่เป็นตัวนี้ยอม
ไล่เล็กเท่านั้นเท่านี้เขาไล่ให้
แต่พอได้อยู่แต่บ่เก่งว่าซั่นซะบ่ต้องใส่
โอ้หานแล้วเฮ็ดคือดีเนาะ
โอ้เห็นบ่
เป็นเดี๋ยวมันก็ฮู้คนเป็นคนบ่เป็น ตักปูนก็ฮู้แต่ว่าพยายามจะผู้เพี้ยนผู้บ่เพี้ยนเท่านั้น
เรื่องก่อนี่ก็พอได้แต่บ่เก่งแม่นบ่ เออเราเคยไปอยู่ไทยเราเฮ็ดอยู่ไทยเรา
เริ่มแล้วบ่
จักปีแล้วเคยไปเฮ็ดอยู่พู
อยู่ตอนนั้นอยู่บ้านใหญ่นั่นนะแต่ปีนึง
โอ้ไปก่อสร้างนี่
โดย
โอ้ได้ผัวสร้างได้บัดนี้แหละสิได้เฮ็ดเฮือนเอง
สุดท้ายก็พวกปุ่นนี่บ่ได้ช่วยจับดอกสุดท้ายจับกันสิพวกเชื่อม
เฮ็ด โอ
โดย้
สิเป็นเชื่อม
โดย
สิพายเชื่อมเหล็กบ่
โดยเดี๋ยวตัดเหล็กตัดหยังเขาใส่เสื้อเสื่อนได้แบบ ตัดเหล็กอยู่ชั้นสอง
โอ้เจ้าเชื่อมเหล็กนี่ได้ต่อเหล็กนี่ได้
โดย
ต่อเหล็กแบบว่าขึ้นโครงหลังคานี่บ่
แบบเขาเชื่อมแบบเชื่อมเหล็กแล้วก็ตัดเหล็กเนาะเฮ็ดตีแบบนะแบบเฮ็ดตีแบบสิว่า แบบเอามาอัดมาเฮ็ดแบบตีแบบนะแบบมันเหล็กอันนั้นสิบอกได้บ่ถือกันนะครับ
บอกบ่ถูกแล้วว่ะ ยันว่าขึ้นโครงหลังคาคือหลังเฮือนนี่บ่แม่นบ่
บ่ เชื่อมเนี่ยเชื่อมแต่ตีแบบเฮ็ดแบบไปเมียนเฉยให้เขา
โอ
แล้วก็เอามาอัด้นั่นเขาก็อัดใส่นั่นใส่บ่ค่อยตีแบบนะ
ว่านี่ได้ว่าไล่ข่อยแล้วบ่เข้าใจ
ยักเราว่าไว้พวก
ว่าเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบ
เล็กนะครับถ้าเชื่อมเลยเชื่อมติดเป็นสี่เหลี่ยมนะ
เฮ็ดแบบเล็ก
แบบเล็กเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม
โค้งเฮ็ดโค้ง
โดยเฮ็ดโค้ง
โค้งไว้
เฮ็ดโค้งเมียแล้วก็
มันก็เชื่อมได้แล้วมีผู้ไล่ผู้ยังให้ก็แบบข่าวนี่แล้ว สอดเชื่อมได้คือว่าเฮ็ดโค้ง
ถือว่าเจ้านี่เป็นเสื่อมเป็น
เข้าใจ
โดย
ทำเรียบร้อยโอเคแล้ว
โอ้คนเฮ็ดเป็นอยู่นี้ใช่เนาะ
เนาะเขาคนบ่ปากเนาะ
แล้ว ก็ไปเป็นลูกน้องเขาเราว่าไปเชื่อม
ปล่อยให้ค่อยงมอยู่
ตายอยู่พุ่นเลยเขาบ่ให้ช่วงงานกัน คอยปูน คอยตะปูน
คนละแผนกเนาะ เฮ็ดไผเฮ็ดลาวเนาะ บ่ได้ก็ได้เนาะ บางทั่วกาแผนกก็มี <laughs> ก็ยังบ่มีว่า
ช่างเฮาก็สิได้มุงบ่มื้อนี้
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเว้าในนี้ได้ เพิ่นว่าใส่พัดลมแล้วแหละ เพิ่นมา
แผ่นทันได้มาบ่
เออ เพิ่นให้รายการแผ่นมื้ออื่น เพิ่นแทก โดย รายงานเพิ่น โทรหาเพิ่น อ๋อ แต่ว่ามุงก่อนเพิ่นก็บ่ได้แล้ว เอาหยังมุงแหละ แต่ว่า โอ้ เห็นข่าวส่ำนี้ก็ดีใจแล้วข่อย
โดย โดย
ก็มันสูงเด้
อ๋อ
ดินนี่ขึ้นมาเนาะ
แนวมุงยังบ่มาเนาะมื้อนี้
มาดินมันเปียกว่า
เพิ่นยังไปเวียก
นะ มีแต่หาแห่มาใส่บัดนี้
ส่งสการอยู่ เพิ่นไปส่งสการอยู่บ้านจานลาว
โอ้ ถือว่าเฮ็ดเป็นพอได้หลายอย่างอยู่ได๋
โตแบบบ่ใช้สายไฟแฮงสบายเดี๋ยวนี้ โตง่าย เสียบไฟฟ้าเอา ใส่ก้อนแบตเอา ขึ้นกกไม้กกตอก เจ็บเจ็บคราวเดียว บ่ลุกสักคน
เฮ็ดออกมาสบายดีเนาะ
แม่น มีแต่เบิดละทายจับ
<coughs> ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอแหน่จักหน่อย
ขึ้นมาแล้วใส่พัดลม
เฮ็ดผงมันเอาแห่มาใส่บ่บัดนี้ต้องใส่
ยัง
ขึ้นมา
ยังก่อน เฮ็ดให้เข้ากันอยู่
อ้าว
บ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เอาอยู่ดิ
เขาใส่เพิ่น
แล้วก็คลุกใส่กันเอา ยังขี้ตีใส่ขี้ดินนำกันอยู่ เฮายังขี้ตีระวังเสียมจกหั่น ให้ต้องใส่ผสมปูนแล้วกัน จังเอาแห่มาใส่ โอ้ คือเราปลูกผักเลย เราขยายอันผักเราคือ โอ้ หว่านผักตรงเด้ตัวนี้
เฮ็ดเป็นนะ
เพิ่นจะบอกเพิ่นให้ใส่ช่องอันนั้นคือเราลงสามด้านเนาะ ด้านข้างลุ่มเฮา เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ มันเหลือก่อน
เราเฮ็ดเป็นเด้อ อ่ะ เดี๋ยวจังเบิ่งบัดเราเอาแห่มาใส่ เดี๋ยวจังผสม เบิ่งตอนคนปูนพุ้นแหละ อ่ะ ว่านี่ แล้วโตบ่ตอกรัดเท ตอกไม้รัดนี่ เอาน้ำใส่อีก มันแข็งโพด น้ำแข็งน่ะมันคนบ่ม่อนได้ ใส่อีกจักหน่อย ตอกรัดได้ คือสั่นแท้แป้นตัวนี้ กำลัง ถอกใช้แม่น้ำ จั่งคนสำบาย เออ ไป เฮ็ดเอาเฮ็ด ก็บ่ให้มันเปื้อนบ่อนน้ำใน
นี่คือน้ำไหน
ผู้น้ำมันไหลออกนอก ต้องใส่ไอ้จิกไว้เนี่ย ผู้ไหลหลุดๆ ออกก็ได้ ทางเจ เออ เคลียร์ไปไว้โลดทางผู้ เออ โอ้ เมียก็โยมาใส่
ไม่ ตอกยาวเกินเนาะ
ฮะ
ไม่ ตอกยาวเกินเลย พอน ใช่ ใช่ ใช่ไหม โอเค ได้แค่นี้ ประมาณนี้
เอาถอกลง เอาเฮถอกลงอีกละ เอามาใกล้ๆ ถอกลง
ไม่ยาวเกินเลย ตัดได้ไหม
ถอกลง เออ คว่ำลงเลย คว่ำลงจะเลิศ เห็นเป็นปะ อึ๊บ อึ๊บ อู้ เก่ง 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 ตักใส่อีกน้ำนะ แขนก็ได้ สร้างจำเป็นเพิ่นว่า ตักน้ำยื่นให้ผัวนี่ล่ะเอ้ย
ไม่ มันหน่อยอะ ตัวยาวเลย ตัวมาหน่อย มันกวดยาก ยากเกินนะ
ถอกลงรถ เออ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้ำมันไหลเลย เอาอันนั้นป้านไว้ทุกคน เอาขี้ดินนะป้านไว้บ่อนน้ำมันไหลหลุดๆ ออกนะ น้ำมันหนีเบิดเลยฮะ เออ ป้านทางนอกพี่ เออ สั่นแหละ น้ำมันออกแล้วมันนานพอ เอ้ย ช่างกระเทิน ช่างจำเป็น
หนังเป็น
บ่เป็นปานใด แต่พอได้แก้ไข
คนน้อยคนอยู่คน ไม้ก็ผ่ามากเลย
เพราะเจ้า
บอกมันสูงมันยากเกินยากยากเกินยากเด้พอออมนะ
คนโลด <laughs> วนไป พี่น้องเลยเนาะ นี่แหละเป็นเอิ้นว่า ช่างจำเป็น ก็ได้
ใช่ผ่าได้ก็ได้นะเขาตัดไหนมา
นี่นะผ้าตูนเบิ่ง เจ้าต้องใช้น้ำเจ้าจังสิคนสำบาย บ่ใช้น้ำคนยาก น้ำมันไหลอะเคลียร์เสียมจกใช้ อย่าให้มันไปน้ำนี่ป้องเมียน บ่ในน้ำมันไหลออกแล้วเฮาป้านแม่นโลด น้ำมันออกมันบ่พอเทื่อ <sighs> กล้าสิแล้วอยู่บ่ท้องใสนี่
โดย
ฮะ
เนี่ย
แล้ว
โดย
ก็บ่เป็นตาคือแท้ <laughs> เอาพยายามให้มันได้แล้วล่ะเด้อ
โดย
โอ้ยให้น้องเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วอยู่ดอกว่าซั่น เอาน้ำใส่อีกแน่ น้ำมันบ่พอก็เฮ็ดยากได้หิวน้ำให้ผัวแน่นางเอ้ย พี่น้องเนาะคือว่ามื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาหาน้องเพิ่นคือที่ว่าได้เว้าออกไปนั่นแหละ เดี๋ยวจังว่ากันในคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็สิขอตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ให้น้องๆเพิ่นคอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปเดี๋ยวแม่โดยคอยเฮ็ดคอยไปเมื่อยก็พักนักก็เซา เฮ็ดของตัวเอง โอ้ทางน้องท้องใสก็ได้ แล้วก็พักผ่อน
ไม่
ตัวนี้ก็หาแนวมาตันแน่อันนี้
ไม่ ไม่ใช่บนแล้ว
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
ไม่สองอันนี่
เอาท้องใสตัวนี้ก็ตันแม่มองนี่เอาล่มลงเลยล่มลงนี่นี่ จังซั่นแหละ หามันยังมาจิกใส่มันจังสิละเอียดเด้อ เบิ่งย่างมาทางที่ก่อน พอกันในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณ
เบอร์มันก็มากเกินไปไม่ว่าไม่มากกับ ผ่าเลย
อ่ะ ซั่นแม่ขอโตเด้อล่ะเด้อ ฝนเด้อ โดย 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 สบายดี พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ตะเว็นค่อยค่ำลงแลงเนาะ ขอโตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคน ไปแล้ว สำบายดี